สวัสดีครับจากวันนี้จากบริษัท ไอเดียไอแคน นะครับเราเข้ามาสำรวจพื้นดาดฟ้านะครับซึ่งเป็นอาคารพักอาศัยสี่ชั้นนะครับพื้นที่ประมาณแปดร้อยยี่สิบหกตารางเมตรนะครับในย่านกรุงเทพเรามาตรวจสอบในส่วนของแผ่นดินไหวนะครับเราก็ได้ทำการบ่มน้ำนะครับเพื่อให้คอนกรีตเนี่ยได้รับกำลังอัดประลัยที่สูงที่สุดนะครับผมเราเทพื้นไปประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับพื้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครบองค์ประกอบเราทำการถอดแบบปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นในส่วนของรอยด้านล่างว่ามีการผิดปกติของโครงสร้างหรือเปล่าด้วยนะครับก็เดี๋ยวมารับชมพื้นด้านล่างกันต่อครับจากการที่เราขังน้ำพื้นดาดฟ้าแล้วนะครับตอนนี้ในส่วนของท้องพื้นเนี่ยจะไม่มีรอยคราบน้ำให้เราเห็นเลยนะครับด้วยองค์ประกอบรวมแล้วเนี่ยพื้นดาดฟ้าเนี่ยสมบูรณ์ดีครับเราออกแบบเนี่ยป้องกันแผ่นดินไหวไว้อยู่แล้วนะครับเรื่องนี้สบายใจได้เลยครับกับลูกค้าทุกท่านนะครับการตีแบบรับพื้นดาดฟ้านะครับจะเห็นว่าเราวางระยะโครงเข้าสามสิบเซนนะครับโดยรอบเลยนะครับเราทำงานตามมาตรฐานและคุณภาพ และตามหลักวิศวกรรมทุกทุกอย่างนะครับควบคุมงานโดยวิศวกรนะครับถือว่าผ่านครับในส่วนของเสานี้นะครับเสานี้ขนาด dimension สามสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นเสารับโครงสร้างอาคารคสลสี่ชั้นนะครับพื้นที่ประมาณแปดร้อยยี่สิบหกตารางเมตรจะเห็นว่ารูปร่างขนาดโดยการผ่านการบ่มปูนมาแล้วนะครับมีอายุของคอนกรีตที่ได้กำลังอัดประลัยค่อนข้างสูงนะครับถือว่าผ่านเลยครับ
ทุกไอเดียเราสร้างได้ Idea I Can.